พบกับ rare item หายากคันนี้นะคะ Toyota Majesty 2.8 Premium ปี 2020 จุดเด่นคันนี้นะคะ ความสบายนี่เรียกได้ว่าน้องๆเอาผ่าเลยค่ะ สบายกว่า H1 เยอะเมื่อเทียบกับรถตู้ในไซส์เดียวกันนะคะ แต่จำนวนที่นั่งของคันนี้เนี่ยจะมีเยอะกว่าเอาผ่าคือมีทั้งหมด 11 ที่นั่งด้วยกัน เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะประหยัดน้ำมัน แล้วก็ราคานะคะอยู่ในราคาที่จับต้องได้ เอาผ่านมันจะราคา 5 ล้านเลยนะคะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงราคาอยู่ที่ 1,899,000 วันนี้ปี 2020 สภาพใหม่ๆเลยนะคะ มองไม่ออกเลยว่าป้ายแดงหรือมือสองเนี่ยกลิ่นข้างในนี้ใหม่มาก ราคาเหลือแค่ 1,619,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เกินทะลุร้อยไปเลย เงินเหลือกลับบ้านได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนสบายๆอยู่แค่ 32,000 เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูออปชั่นรอบๆคันกันนะคะ สูงใหญ่มากนะคะกับภายนอกของ Majesty คันนี้ คันนี้ภายนอกเป็นสีดำนะคะ เงางามหรูหราสีดำนี่มันให้ความรู้สึกที่ดูหรูเนาะส่วนกระจกมองข้างตัวนี้เขาแต่งเป็นโครเมียมมานะคะ ยางนี้ได้ยางโยโกฮาม่าปี 22 นะคะ ดอกยังลึกมากอยู่เลยใช้ไปได้ยาวๆนะคะ อีกหลายปี ดีไซน์ด้านหน้ากระจังของตัว Majesty คันนี้นะคะ มันจะดูสปอร์ตมากกว่าตัวเอาผ่านะเอาผ่าเขาจะให้ความรู้สึกหรูเนาะตัวนี้เขาจะมีความเป็นโครเมียมเนี่ยค่ะ แล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้น ดีไซน์ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะนี่ค่ะ มีพร้อมไฟตัดหมอกมาให้ครบถ้วน เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าพร้อมทุกจุดนะคะ ครบถ้วน ดีไซน์ภายนอกของน้อง Majesty คันนี้นะคะ เขาจะมีความเหลี่ยมมากกว่าเอาผ่านะคะ ความใหญ่ของเขาเพราะจำนวนที่นั่งมันเยอะกว่าเนาะต้องบอกก่อนเนี่ยค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัดโครเมียมทั้งมือจับประตูและตัวคิ้วด้านล่างนะคะ ไฟท้ายได้เป็น LED นะคะ ดีไซน์เขาจะเหลี่ยมๆเนี่ยค่ะทั้งคันเลย ทั้งตัวดีไซน์ตัวล้อแล้วดีไซน์ไฟนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนเป็นกล่องๆเนาะให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ฝาท้ายมีโช้คมาให้นะคะ เปิดสบายมากผู้หญิงก็เปิดได้นี่ค่ะ หัวน็อตเดิมๆหมดเลยนะคะนี่ค่ะไม่ขันเลย ดีไซน์ภายในคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนี่ค่ะ รักษาง่าย ตัดลายไม้มาให้นะคะ พร้อมกับตัวคอนโซลกลางที่เป็น piano black นี่ค่ะให้ความรู้สึกที่สปอร์ตกว่าเอาผ่านะคะพวงมาลัยนี่ก็มีลายไม้นะคะ ตกแต่งมาด้วยนี่ค่ะ ให้ความรู้สึกสปอร์ตกว่าเอาผ่าเดี๋ยวเอาผ่าเขาจะเป็นภายในสีครีมเนาะอันนี้มันจะดูแลรักษาง่ายกว่าเยอะกลิ่นข้างในเนี่ยค่ะใหม่มากอยากให้มาลองดมคันจริงมากค่ะว่ากลิ่นหนังยังดีอยู่เลย ฟิล์มคันนี้นะได้ฟิล์มลามิน่ารอบคันไปด้วยนะคะคุ้มมาก เล่มคู่มือคันนี้อยู่ครบถ้วนนะคะ book service กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีทั้งหมด 2 ดอกถ้วนนะคะแต่เอามาโชว์ให้แค่ดอกเดียวเนาะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ให้ cruise control มาด้วยปรับเพิ่มลดเสียง แล้วก็รับโทรศัพท์ได้นะคะ จากตรงพวงมาลัยเลย มีปุ่ม push start มาให้นะคะ ไฟหน้าเป็นออโต้ที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้เช่นกัน ออปชั่นจัดเต็มนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านี่ค่ะ มี Parking Sensor มาให้นะคะ แล้วก็ตัวกล้องเวลาเราเข้ากล้องถอยหลังนะ ก็จะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศาให้มาด้วย ไม่ชนแน่นอน เกียร์ออโต้นะคะ ส่วนแอร์นี่เป็นระบบออโต้นะคะ เย็นฉ่ำ Toyota นี่ขึ้นชื่อเรื่องแอร์เย็นอยู่แล้ว ส่วนในส่วนของตัวนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ นี่เปิดออกมาก็เป็นลักษณะนี้ วิทยุจะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งบลูทูธ FM AM USB แผ่น CD ด้วยนะคะ ครบถ้วน คันนี้ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่งไปด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ภายในด้านหลังนั่งสบายมากนะคะ ได้ม่านบังแดดไปให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ส่วนตรงนี้นะคะจะมีไฟ ambient light ให้มาด้วยค่ะ สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารนะคะ สามารถปรับได้ 3 เฉดสีด้วยกันทั้งฟ้าขาวแล้วก็ส้มนะคะ แอร์ด้านหลังนะคะ สามารถปรับออโต้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 4 แถวเลยนะคะแอร์รับรองว่าทั้งคันรถนี่อุณหภูมิเย็นมากแน่นอน ในส่วนของไฟอ่านหนังสือในห้องโดยสารนะคะ สามารถปรับความสว่างได้ถึง 3 ระดับด้วยกันเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็สามารถหมุนเป็นลักษณะนี้ได้ด้วย เบาะนะคะสามารถปรับนอนเอนได้แทบจะ 180 องศาเลยนะคะ ทั้งขาที่สามารถปรับขึ้นมานะคะ และตัวเบาะพนักพิงที่สามารถแทบจะนอนลงไปได้เลยนะคะ สบายมากๆ หัวหมอนดีไซน์มาเป็นทรงมิกกี้เมาส์เหมือนเอาผ่าเลยนะคะ คือเวลาเรานอนเนี่ยแล้วเราสับประงกนะคะ ก็จะไม่คอตกแน่นอนสำหรับที่วางแก้วน้ำตัวแถว 2 นะคะ ก็จะมีที่วางกับข้าวมาให้ด้วยนะคะ วางของวางกระเป๋าได้เลยเต็มที่ เวลาพับก็ดันลงไปลักษณะนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะสามารถเดินผ่านตรงกลางไปยังแถว 3 แถว 4 ได้จำนวนที่นั่งทั้งหมดของ Majesty นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 11 ที่นั่งเริ่มจากแถวคนขับนะคะ 3 ที่นั่ง แถว 2 2 ที่นั่ง แถวที่ 3 3 ที่นั่ง แล้วก็แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ 4 มีทั้งหมด 4 ที่นั่งด้วยกันสำหรับห้องเครื่องนะคะ คันนี้นี่ได้เดิมๆหมดเลยค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรนะคะ นี่จะประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็ตัวคานนี่เลย หัวน็อตเดิมๆหมดเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยเดิมหมดเลยนะคะ ไม่เคยขัดเลย การันตีโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ทั้งคัน ใครสนใจคันนี้นะคะ อย่ารอช้าบอกเลยว่าหายากมากๆ นานๆทีจะเข้ามาสักคันนะ ตัวนี้เป็น Majesty 2.8 Premium ปี 2020 นะ ทวนให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งรถเจ้าของเดียว ราคาอยู่แค่ 1,619,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 32,000 สบายๆเลยนะคันนี้ ใครสนใจรีบทักมาเลยค่ะ 093 746 565 MB Car ตลิ่งชันค่ะ ใครสนใจอยากหารายได้เสริมเป็นนายหน้ากับเราง่ายๆ แค่เล่นโซเชียลเป็น ความรู้เรื่องรถไม่ต้อง ความรู้ไฟแนนซ์ไม่ต้อง เอารถไปโพสต์ขาย อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ปล่อยรถรับเงินทันทีค่าคอมคันละ 10,000 บาท สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ 093 746 5665 หรือจะทักมาที่ช่องทางทางไลน์หรือ Facebook ก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ